เราจะไปดูกันที่เรื่องของน้ำมันบ้างครับ บริษัทเชลประเทศไทยจำกัด โดยน้ำมันเครื่องเชลเฮลิกนะครับจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญครั้งแรกที่น้ำมันเครื่องรับประกันเครื่องยนต์ครับ
สำหรับแคมเปญครั้งแรกน้ำมันเครื่องรับประกันเครื่องยนต์ ถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่กล้าและท้าทายวงการยานยนต์เป็นอย่างมาก เนื่องจากเชลกล้าการันตีคุณภาพของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง ด้วยการรับประกันเครื่องยนต์ของรถคันที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเชลตลอดอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่อง ซึ่งภายในงานแถลงข่าวแคมเปญดังกล่าว ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ทรอย แชปแมน กรรมการบริหารธุรกิจน้ำมันหล่อลื่น ภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มิสเตอร์แกรน แม็กเกรเกอร์ กรรมการบริหารธุรกิจการตลาดค้าปลีก บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด และมิสเตอร์โชทาโร่ คิตามุระ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ บริษัทบริดจสโตน เอ ซี ที ประเทศไทยจำกัด มาร่วมพูดคุยถึงแคมเปญการรับประกันเครื่องยนต์ โดยเชลเฮลิก เพื่อยืนยันถึงความพร้อมของทุกฝ่าย รวมถึงพันธมิตรในด้านต่างๆ สำหรับการรองรับกลุ่มลูกค้าผู้ใช้รถยนต์ ให้สามารถเข้ามารับบริการได้อย่างเต็มที่ สำหรับแคมเปญครั้งแรกที่น้ำมันเครื่องรับประกันเครื่องยนต์นี้ ได้มอบข้อเสนอสุดพิเศษให้แก่ลูกค้าที่ซื้อและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสังเคราะห์เกรดพรีเมียมเชลเฮลิกอัลตร้าหรือเชลเฮลิก เอช เอ็กซ์ แปด สำหรับรถยนต์นั่งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล จากศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเชลเฮลิกพลัสที่สถานีบริการเชล หรือศูนย์บำรุงรักษารถยนต์แอคทุกสาขาทั่วประเทศ และลงทะเบียนขอรับการประกันเครื่องยนต์ผ่านเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะให้การรับประกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ อันเป็นผลโดยตรงจากการใช้น้ำมันเครื่องเชลเฮลิกอัลตร้าหรือเชลเฮลิก เอช เอ็กซ์ แปด โดยชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์จำนวน สิบสาม รายการ จะได้รับการปกป้องตลอดระยะเวลาการใช้งานของผลิตภัณฑ์ ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งแคมเปญดังกล่าวช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ในเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องสังเคราะห์คุณภาพสูง ทำให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างสบายใจไร้กังวล นอกจากนี้ยังสามารถโอนสิทธิ์การรับประกันให้กับเจ้าของรถยนต์คันใหม่ได้ด้วย หากมีการซื้อขายรถต่อ และพิเศษยิ่งขึ้นไปอีก สำหรับลูกค้า ห้าร้อย คนแรก ที่ลงทะเบียนขอรับประกันเสร็จสมบูรณ์ ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดผ่านทางเว็บไซต์ รับฟรีทันทีบริการฉุกเฉินบนท้องถนน เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี มูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
วันนี้น้ำมันเครื่อง Shell Helix นะคะมีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะที่จะเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะคะกับน้ำมันเครื่องที่กล้ารับประกันเครื่องยนต์นะคะโดยน้ำมันเครื่อง Shell Helix นะคะเกรดพรีเมียมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว เอช เอ็กซ์ แปด หรือว่า Helix Ultra นะคะเรากล้าบริการให้บริการรับประกันเครื่องยนต์นะคะแก่ผู้ขับขี่ทุกท่านสาเหตุที่เราเปิดตัวแคมเปญนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราทราบดีค่ะว่าผู้ขับขี่ทุกท่านเนี่ยมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ว่าเราไม่รู้ว่าเครื่องยนต์เราจะมีปัญหาขึ้นมาหรือเปล่าวันไหนหรือแม้กระทั่งเราได้ยินเสียงจากผู้บริโภคว่าบางครั้งอยากลองใช้น้ำมันเชลแต่ไม่กล้าใช้เพราะว่ากลัวจะทำให้เครื่องมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Shell Helix เองเราทราบดีว่าเรามีเทคโนโลยีที่มีคุณภาพสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันเครื่องของเรานะคะเกรดสังเคราะห์พรีเมียมเนี่ยมีคุณภาพที่ดีที่สุดตัวหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจมากที่จะให้การบริการในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะถ้าหากท่านสนใจนะคะในการรับประกันเครื่องยนต์นะคะสามารถไปใช้รับการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยได้ที่ศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ปั๊มเชลทั่วประเทศหรือ Bridgestone เอ ซี ที ได้เลยนะคะวิธีการ Register ก็ง่ายๆค่ะเข้าไป Register ได้ด้วยตัวเองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช วอร์รันตี นะคะหรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สาม นะคะก็ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทยทุกท่านนะคะห้าร้อยท่านแรกที่ทำการลงทะเบียนกับเราก่อนสิ้นปีนี้จะได้รับการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนฟรีอีกหนึ่งรายการเพิ่มเติมด้วยด้วยค่ะ